คิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า ใช่รักไม่รักใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลือ ในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้นไม่แตะไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้คงอยู่อย่างนี้สิ่งดีก็ล้นจนเกินสุข อารมณ์มันลือ จะเก็บเธอไว้ให้ลือ สุขใจ เพื่ออยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมาใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า
โหเละ
ไม่ได้ซ้อมเลยใช่ไหม
ใช่ครับไม่ได้ซ้อมกับ
ทำไม
backing track
ทำไมอ่ะ
เหมือนแบบมันทุกอย่างมันตึ๊ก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 
อะไรอะไรอะไร
ครับมันร่างกายมันไม่ไหวครับเหมือนแบบ
ทำไมเป็นไร
คือสมมติแบบเรียนนี่ต่อก็เรียนนี่ต่อเรียนนี่ต่อเรียนนี่ต่อก็เลยพักผ่อนอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมก็เลยนอนซะ
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ซ้อม backing track
พี่แม็กคือกูเอ๋ไม่อยากจะดุอะไรแล้วอ่ะเพราะว่ามัน week สามแล้วแม็กก็รู้อยู่แล้วว่ากูเอ๋บอกไปตั้งแต่วันจันทร์แล้วว่าเป้าหมายของ
ครับ
week นี้ของแต่ละคนคืออะไรใช่ปะ สิ่งที่แม็กจะต้องกระเตื้องตัวเองขึ้นมาให้ได้ก็คือความ ความเด็ดขาดในการซ้อมของตัวเองแล้วก็สมาธิในการซ้อมที่แบบ
ครับ
คือกูเอ๋เห็นว่าแม็กเล่นน้อยลงนะ week เนี้ยแต่ว่าแต่ว่ามันก็ยัง
ครับก็เหมือนว่า ของร่างกายครับ
เออก็ไม่รู้ว่าเรา มันอยู่ที่ว่าเราเราจะเอามันมาเป็นอุปสรรคหรือเปล่า
ครับ
ทีนี้เพลงเนี้ยแม็กยังแม็กแม็กยังยังไม่เป็นเนื้อเดียวกับ backing track เลยคือแบบจังหวะมันยังไม่ไปด้วยกันเลย
ใช่ครับ
เอ่อเพลงนี้ตีความว่าอะไรอ่ะ
อันนี้ให้แบบเหมือนแบบมาหาแม่ครับแล้วแบบไม่ค่อยมีเวลามาหาแม่
มาหาแม่ คิดถึงแม่
ประมาณนี้
ก็คือร้องให้แม่นั่นแหละ
ครับเขาเปลี่ยนทุกคนให้เป็นหาแม่
โอเค แล้วเราแล้วเรา get มันไหมหมายถึงว่าเรา
ก็เกครูให้จินตนาการว่าแบบสมมุติเราไม่ค่อยมีเวลาเงี้ยแบบแล้วก็แบบกลับมาหาทีหนึ่ง
อืม อืมอืมโอเค
ก็ประมาณแค่นี้มันเพราะว่ามันจบแค่นี้
คือคุยจริงๆแล้วคุยไม่ค่อยห่วงแม็กเรื่อง feel อะ
ครับคือมัน
เพราะว่าเสียงแม็กมันไปได้แล้ว feel แม็กมีอยู่แล้วแต่คุยห่วงเรื่อง
ความคม
เรื่องเรื่องความพร้อมของมันเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีอย่างอื่นอีกนะที่คุยอยากอยากจะมาแก้วันนี้คือเรื่องพวกคำพวกตัวสะกดทั้งหลายแหล่
ใช่
รำคาญก็ยังไม่ชัดเจน แต่อันนั้นมันดูเป็นเรื่องเล็กไปเลยพอมันร้อง backing track แล้วมันไม่ได้ groove มันไม่เข้าอะนะ แม็กไปหาที่เงียบๆสงบๆไปนั่งซ้อมมาเดี๋ยวครูเรียกเข้ามาใหม่
ครับ ครูเห็นความแตกต่าง
ไป ไปนั่งฟัง backing track เยอะๆแล้วก็ร้องให้ให้ตรงจังหวะ โอเค แบงค์เอ่อ
อันนี้ของพี่เหรอ
จะก็จัดมาก่อนมา
ใช่
เสียงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแม็ก เสียงไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก
ไม่ต้องรักเท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิม
อืม
ไม่ต้องมี
ใส่ความขี้เล่นลงไปหน่อยได้ไหมแต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องเยอะมาก
แต่ขอให้รักเท่าเดิม
ก็ก็ดูก่อนใส่ชุดเชิ้ตอะไรไงหรือยัง
ยังค่ะยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้ท่าเต้นอะไรเป็นไง
ว่ามันจะเป็นแนวไหน มันไม่มีอะไรมากค่ะก็เหมือนเดินเดินไปแล้วแบบเชียร์คนดูแล้วก็แบบโยกโยกอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ทำให้หนูเป็นเอ่อสวยหรือน่ารักหรือว่าเท่ๆใช่ไหมอืมถ้างั้นก็ก็ก็เอ่อ
ดูเท่ๆหน่อยดู
ลองไปในทางนั้นด้วยก็แล้วกันอืมมันเมื่อกี้มันอาจจะแบบดูขี้เล่นเกินไปนิดนึงมันก็จะไม่เหมาะกับเสื้อผ้าบุคลิกอะไร
หนูต้องรอดูก่อนว่าสภาพเป็นยังไง
ใช่ใช่ อ่าโอเคทีนี้ขออีกรอบแล้วกันเดี๋ยวครูจะดูเป็นท่อนๆไปแล้วหนู เดี๋ยวครูจดไว้แล้วหนูก็ทำตามนี้ด้วยนะ โอเค ดีมากครูเปิดได้เลย
ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้าไม่ต้องหาถ้อยคำหวานๆอย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้งอยู่
หมวยครูว่าพอเริ่มต้นมาเนี่ยหนูใส่อะไรลงไปได้เลยนะเพราะครูครูรู้สึกอะไรอย่างมันรู้สึก
คะ
ครูรู้สึกเหมือนมัน ให้ความรู้สึกอะไรเลยอะ
ใส่อะไรคือยังไงคะ
ไม่รู้สึกเลยเลยไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้าดูหนู เอ่อ ใส่ความหมายลงไปเลยก็ได้ของเพลงเนี้ยขอให้เหมือนเดิมไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้าอ่ะมันประโยคแรกเนี่ยมันมันเป็นประโยคที่ เขาจะบอกแล้วนะไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้าไม่ต้องหาถ้อยคำหวานๆอันนี้หนูสื่อความหมายได้ทันทีเลยเพราะครูยังรู้สึกว่าหนูไม่ได้สื่อความหมายอะไร
อืมอืม
ไม่ต้องรัก ไม่ต้องรักเออ
ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้า
เออ
ไม่ต้องหาถ้อยคำหวานหวาน
ใช่ หน้านั่นน่ะใช่คิ้วตาแบบนั้นน่ะเอาใหม่ทีนะ
ค่ะ อ่าฟิตใหญ่ฟิตใหญ่
หนูทำหนูทำท่าคร่าวๆที่หนูจะทำบนเวทีให้ครูฟัง ให้ครูดู
มันไม่มีอะไรเลยค่ะจริงๆแค่โยกโยก
เอาเหรอถ้างั้นก็
ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้าไม่ต้องหาถ้อยคำหวานๆ
เอ ออย่างนั้นแหละ อืม
อย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้งอยู่
ดีอย่างที่เคยบอกกันมัน มัน drop ลงไปเอา
อย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้งอยู่
ชัดๆอ่าอันอ่าครูพูดถึงครูพูดถึงอันนี้เลยนะ
หมายถึง
เอ่อ สายตาอะไรที่หนูส่งไปตั้งแต่ตอนแรกอ่ะ
อืม
เออมัน drop ลง หนู alert เท่าๆกัน เห็นไหม
หมดนี่เลยใช่ไหม
ถ้าตอนแรกหนูเริ่มมาแบบนั้นหนูก็ไปแบบนั้นอ่ะ เออนะ
กดกลับ
อย่าให้มัน drop ลงทีนึง อืม ให้มัน fresh เลยอ่ะ อันนี้ยังไม่ค่อยมีอะไร
ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้า
อ่าสื่อ
ไม่ต้องหาถ้อยคำหวานๆ
เอออย่างนั้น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 
อย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้งอยู่
อย่างนั้นนะ สดชื่นแบบนั้นน่ะน่าฟังเมื่อกี้มันไม่มีอะไรเลย
ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้น
ดี
หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้
ดี
อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรัก
อืม
เท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิม
อืม
ไม่ต้องมีเพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ
อืม
ขอให้เหมือนเดิม
ดี
ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องฝืนตัวเองเพราะฉันไม่ต้องฝันจะเป็นเหมือนใครก่อนเคยเป็นอย่างไรก็เป็นเหมือนเก่า รักเท่านี้ที่เคยให้ไว้ รักเท่าไหนก็ไม่สำคัญบอกว่ายังรักกันต้องการเท่านี้ ไม่ต้องรักเท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมีเพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม
อืมครูขออีกหนึ่ง ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์เดี๋ยวหนูร้องให้ฟัง
ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์
อืมคำว่ารักหนูต้องลากยาวมากไม่ต้องรักจนไม่ต้องรัก
สั้นๆ
เออ
ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์
อืมนิรันดร์
นิรันดร์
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 นิรันดร์อันนี้มันยืดนิรันดร์
นิรันดร์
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 คล้ายๆจะใส่ไวบราโต้ดูดูครูนะดูครูนะ นิรันดร์
นิรันดร์
ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์
ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์
เออ อ่ะ เมื่อกี้ตรงคำนี้กับคำนี้มันยืดไปหน่อย จะใส่เครื่องหมายไง อ่ะ อย่างนี้นะ เข้าใจปะ ใส่ไวบราโต้นะ แล้วก็สั้นๆ
แต่ไม่หลบนะ ครับ เหมือนมันกึ่งกึ่งๆมัน mix อะ
ครับ นิ้ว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